พลังงานไฟฟ้าคือพลังงานหลักที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของพวกเราทุกคนตั้งแต่เริ่มตื่นนอน ในบ้าน การทำงาน การประกอบอาชีพ กิจกรรมรื่นเริงต่างๆ การเดินทางเรียกได้ว่าไฟฟ้าอยู่รับใช้ชีวิตพวกเราตั้งแต่เกิดจนตาย ซึ่งความต้องการพลังงานไฟฟ้าก็ทวีมากขึ้นทุกวัน ในแต่ละปีเราต้องนำถ่านหิน ก๊าซและน้ำมันมาสร้างพลังไฟฟ้าจำนวนมหาศาล คิดเป็นมูลค่านับแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว และได้กลายเป็นปัญหาหลักของประเทศ ในการที่จะเสาะหาและลงทุน เพื่อนำทรัพยากรต่างๆมาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า ให้เพียงพอต่อความต้องการ จนกลายเป็นวิกฤตการณ์ที่ทุกคนในประเทศ ต้องหันมาให้ความใส่ใจเป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียว ซึ่งหนทางหนึ่งในการแก้ไขวิกฤตการณ์พลังงานไฟฟ้า คือการใช้พลังงานทดแทนได้แก่พลังงานธรรมชาติประเภทใช้ไม่หมดเปลือง เป็นแหล่งพลังงานยั่งยืนที่สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อย่างไม่มีวันหมด เช่นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานน้ำ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่เสาไฟฟ้ายากที่จะเข้าถึง
ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหมู่บ้านคีรีวงศ์นี่อยู่ลึกเข้ามาในหุบเขานะครับรายล้อมไปด้วยภูเขาสูงครับทำให้ชาวบ้านบางคนนะครับที่อยู่ไกลออกไปสูงขึ้นไปบนภูเขานะครับห่างจากตัวเมืองออกไปเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่พักอาศัยหรือว่าขึ้นไปทำสวนทำไร่นะครับชาวบ้านเหล่านั้นก็ยังถือว่ายังห่างไกลจากไฟฟ้าอยู่ครับแต่ว่าก็ยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มครับกลุ่มเล็กๆที่มองลึกลงไปถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสายน้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็มองเห็นทางลอดในการสร้างพลังงานทางเลือกครับพวกเขาเลือกที่จะผลิตกังหันน้ำตัวเล็กๆนะครับสำหรับใช้ในครัวเรือนขึ้นมานะครับแต่ว่ากังหันที่ผลิตขึ้นมานั้นก็ยังอาจจะไม่ได้ไฟฟ้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนะครับยังมีการปรับแก้อยู่ตลอดเวลาซึ่งนี่แหละครับคือภารกิจคิดข้ามเมฆในวันนี้นะครับที่จะต้องให้นักสร้างสรรค์มาสร้างมาพัฒนาต่อยอดกังหันน้ำของชาวคีรีวงศ์ขึ้นมานะครับเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำ
ทีมนักสร้างสรรค์ที่จะมาร่วมแข่งขันสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำได้แก่ ทีมเจ้าถิ่นแดนใต้ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ที่จะมาปะทะแข่งขันวัดความคิดกับตัวแทนจากเมืองกรุง คือทีมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหก โดยเริ่มภารกิจด้วยการมาศึกษาดูงานเครื่องต้นแบบที่เกษตรกรชาวบ้านคีรีวงศ์ได้สร้างสรรค์ขึ้นด้วยสมองและสองมือของพวกเขาเอง
ขอชมหน่อยครับพี่ยังข่าวนี่คือนี่ฮะนี่คือเครื่องกังหันน้ำ
ใช่ครับ
เครื่องนี้ผลิตไฟฟ้าได้จริงเหรอพี่
ได้ครับได้
เข้ามาชื่นชมด้วยกันหน่อยโอ้ยดูหน้าตานี่คร่าวๆนี่ มัน ดูว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะพี่นี่โอ้โหนี่ทำจากอะไรนะพี่
ครับ หัวราวบันได
หัวราวบันได
ใช่ครับ
ที่มีอยู่แล้วนะ
ครับครับมัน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 มีอยู่
อ๋อไม่ได้ไปไปเชื่อมไปหล่อทำ แม่พิมพ์อะไรขึ้นมาใช่ไหมพี่
เอา มันมันมีอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็เอาเอาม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 าเชื่อมต่อกัน
ลุงส่อง พี่ค้างคาว และพี่การุณสามแกนนำที่คิดประดิษฐ์กังหันน้ำปั่นไฟใช้เองมากว่า สิบ ปี ซึ่งด้วยปัญหาด้านงบประมาณทำให้พี่ๆทั้งสามเลือกที่จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายและราคาไม่แพงมาประดิษฐ์เป็นกังหัน อย่างเช่นเครื่องต้นแบบของพี่ค้างคาวชิ้นนี้ที่นำวัสดุตกแต่งบ้านมาประกอบติดตั้งให้กลายเป็นกังหันได้อย่างน่าทึ่ง มีหลักการง่ายๆ คือนำน้ำจากลำธารต่อผ่านท่อ พี วี ซี แล้วใช้หัวฉีดเพื่อเพิ่มแรงน้ำไปที่ตัวเครื่องกับส่วนตัวเครื่องที่จะประกอบไปด้วยใบพัดและแกนหมุนคล้ายกังหันที่ต่อไว้กับสายพานหมุนไดนาโม เมื่อน้ำฉีดจะทำให้กังหันหมุนสายพานทำให้ไดนาโมสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์
น้องๆเห็นครั้งแรกนี่รู้สึกรู้สึกไงครับ
ก็
เป็นไงบ้าง
ประหลาดใจครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ครับ
เหรอ
ก็น่าทึ่งเหมือนกันที่เห็นครั้งแรกโอ้โห
ครับ
เหมือนกับเรียนมาก็พอๆกันเลย ครับผม
เหมือนที่เราเรียนเลยนะ
ใช่ครับผม
พี่เขาไม่ต้องเรียนด้วยนะพี่ไปคิดมาได้ยังไงว่ามันจะต้องมาเป็นลักษณะอย่างนี้ตัวรับน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไปไป อ๋อผมคิดว่ามันมันมันแรงปะทะลมเนี่ยมันมันอาจจะน้อยใช่ไหม
อ่า ยังไงนะพี่
ลมลมเวลามันมันหมุนเนี่ย
อ่า
ด้านหลังเนี่ยมันจะจะน้อยหน่อย
จะลู่ลม
อ่าลมลมหน่อย
อ๋อ จะลู่ลม
นะครับ
สงสัยมากเลยทำไมต้องเป็นแหว่งๆอย่างนี้เป็นใบๆอย่างนี้ฮะ
อ๋อ ที ทีแรกผมกะว่าพอฉีดน้ำแล้วก็น้ำน้ำน้ำจะออกไปเลยใช่ไหม
อ๋อคือว่าคิดว่าน้ำจะออกไปหมด
อ่าใช่
อ๋อแต่แต่มันกลับไม่หมด
เออมันมันก็เหมือนเดิม
เลยต้องทำบากให้มัน
อ่า
น้ำมันไหลออกมาใช่ไหมครับ
ครับตกลงมันมันเหมือนเดิม
จริงๆก็ไม่จำเป็น
<laughs> อ่าไม่ไม่จำ
มันก็จะไม่ไม่มีอะไรแตกต่างเลยอืม
อ่าไม่
กังหันที่ที่ค้างคาวเลือกเลือกมาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น impulse turbine ก็คือ ต้องอาศัยน้ำนะครับที่มีแรงดัน
อืม
มาฉีดที่ที่ลูกถ้วยตรงนี้ครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นถ้าจำนวนลูกถ้วยมากก็แรงแรงที่น้ำ ไปปะทะลูกถ้วยมันก็จะเยอะนะครับ
กังหันน้ำผลิตไฟฟ้าแบ่งได้เป็นสองชนิด คือแบบกังหันน้ำแรงสะท้อนที่ต้องใช้น้ำปริมาณมากไหลท่วมตัวใบพัดเหมาะกับบริเวณที่มีความสูงของน้ำไม่มาก และกังหันน้ำแรงกระแทกที่อาศัยความแรงฉีดน้ำให้กระทบใบพัดเพื่อหมุนกังหันเหมาะกับพื้นที่ลาดชันมีหัวน้ำอยู่สูง ซึ่งกังหันแบบนี้เหมาะสมกับภูมิประเทศของบ้านคีรีวงศ์ที่สุด แม้จะสามารถประดิษฐ์สร้างเครื่องปั่นไฟฟ้าพลังน้ำได้อย่างน่าทึ่ง แต่ด้วยทุนร้อนและการขาดความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคความรู้ที่เหมาะสม จึงทำให้เครื่องปั่นไฟ ผลงานของพี่ๆนักคิดชาวบ้าน ยังไม่สามารถสร้างพลังงานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย คือได้แสงสว่างแค่หลอดตะเกียบ หนึ่งร้อย วัตต์เพียงไม่กี่หลอดเท่านั้น ยังไม่สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีขนาดกำลังไฟฟ้าสูงๆได้
ทุกทุกสวนทุกขนำมีมีมีเส้นน้ำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเอออยากให้เด็กได้ช่วยกันพัฒนาต่อยอดนิ้วนะให้สามารถหุงข้าวได้ก็เออพวกเราก็มีความสุขแล้ว
ครับ อืม
นะ
แล้วพี่กรุณบอกว่าที่ใช้แบบปกติมันก็มีไฟฟ้าใช้แบบไฟสว่างแล้วตอนนี้อยากพัฒได้อีกขั้นพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่
แบบว่าหุงข้าวกินอร่อยได้
ใช่ใช่สุกเร็วนะไม่ไม่ไม่กินข้าวข้าวเปียกนะกินข้าวข้าวข้าวสวยนะ
ซึ่งตอนตอน ข้าวได้สุกอร่อย
ใช่ใช่ใช่
อืมอาจารย์ครับมันยากขนาดไหนครับกับกับถ้าจะ
นะ
ให้เครื่องกังหันน้ำเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าขนาดหุงข้าวได้แบบที่พี่การุณอยากนะพี่
คือ เอ่อความความยากก็คือหนึ่งแหละเรื่องเรื่องท่อใช่ไหมครับคือถ้าโดยท่อสองนิ้วหรือสามนิ้วเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่เอ่อท่อที่มีมากมากที่สุดในคีรีวงศ์คือท่อหนึ่งนิ้ว
ครับ
อ่าฮะดังนั้นการเปลี่ยนจากท่อสองนิ้วเป็นท่อหนึ่งนิ้ว
อ๋อ
เพื่อให้ได้ไฟฟ้าสำหรับเอ่อหุงข้าวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องท้าทายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนต่อมาคือ ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยไปหาของที่เหลือใช้อยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
มาใช้กับท่อหนึ่งนิ้วแล้วผลิตไฟฟ้าได้ก็เป็นเรื่องท้าทายมาก
อืม
อือฮึ
ไม่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ให้ไม่ง่ายครับ
ก็อยากฝากความหวังให้กับน้องๆที่จะมาช่วยทำนี่อ่ะน้อง
ก็โอเคนี้ก่อน ใช่เออทำทำนิ้วก่อนนะ
น้องเขาจะทำได้ไหมพี่
น่าจะทำได้นะ
เหรอ
พี่ก็ทำได้เลย
และนี่ก็คือโจทย์ปัญหาหลักในภารกิจครั้งนี้ คือทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันเพื่อพัฒนากังหันปั่นไฟพลังน้ำให้สามารถสร้างพลังไฟฟ้าได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย พอเพียงให้พี่ๆชาวบ้าน สามารถนำไปต่อหลอดไฟ ใช้พัดลม และโดยเฉพาะติดหม้อหุงข้าว ให้ข้าวได้สุกสวยไว้รับประทาน บนพื้นที่กันดารขาดไฟฟ้าได้อย่างมีความสุข
นะครับน้องๆ หลังจากที่น้องๆได้ไปตักตวงความรู้จากพี่ๆ กันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องมาเริ่มต้นในการ แข่งขันภารกิจคิดข้ามเมฆในครั้งนี้นะครับ โดยสิ่งที่น้องๆ นักสร้างสรรค์ทั้งสองสถาบันต้องทำก็คือการทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ โดยต้องต่อยอดจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของพี่ๆที่คีรีวงศ์นี่นะครับ เพื่อที่เขาจะได้สามารถนำไปใช้ต่อได้จริงนะครับ
กติกาการแข่งขันครั้งนี้ นักสร้างสรรค์ต้องสร้างกังหันน้ำผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก เพื่อใช้กับท่อน้ำขนาดหนึ่งนิ้วให้กับชาวบ้านคีรีวงศ์โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ภายในระยะเวลา สาม วัน และมีเงินทุนให้ทีมละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่าง เพื่อผลิตไฟฟ้าด้วยตนเองได้
พร้อมแล้วนะครับ พี่ก็ขอให้โชคดีมีสติและสร้างสรรค์ครับ เริ่มต้นไปทำการแข่งขันได้เลยครับ เชิญครับ
กับพื้นที่อันทุรกันดารกับภารกิจที่จะต้องสร้างพลังไฟฟ้าให้มากที่สุดในระยะเวลาและเงินทุนที่จำกัด สมองของมนุษย์ตัวเล็กๆ จะสามารถเปลี่ยนกระแสน้ำให้กลายเป็นพลังไฟฟ้าเพื่อชีวิตชาวบ้านคีรีวงศ์ได้หรือไม่ ติดตามได้ในคิดข้ามเมฆวันนี้